ทำไมก็ come back to me ไอ้ผู้ล็อกไอ้สัตว์เป็นเฮียอะไรอะเป็นเฮียอะไรอะ
พี่ก้าน้องมาแล้วน้องพี่ตายตึกมาแล้ว
come back to me เป็นเฮียอะไรอ่ะ come back to me มาไม่โลนี่ดีป่าวะ
เสือกมึงเอามาชนดิแม่เย็ดเห็นตบกูนะหรอ
เออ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 
หนึ่งหนึ่งปากดีทำคุยอ่ะ
เออเอ้ยกูเจอมาไม่โลละ
เฮ้ยพี่ก้าตรงนู้นตรงนู้นพี่ก้า
เออช่างมัน
ตีมาหน่อยได้
come back to me เก็บไปเก็บไปเก็บไปเรียกอะไรนะ
ไม่ต้องถามแปลกๆ
สามเก้า
ตัวละครเขียว
ตีไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกูเห็นแล้วกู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 เห็นกูเห็นกูเห็นแล้วกูเห็นสกาแล้วตามมาตามมาตามมา
ไอ้แจ็คซี่ก่อนนี้เลขสาม
พี่กาพี่กาตีตีเพื่อนแจ็คยี่สิบเจ็ดเสร็จสุดท้ายก็
ยี่สิบเจ็ด
ตีตีเพื่อนแจ็ค
เจอไหมเลขอะไร
ตีหมดแล้วตีหมดแล้ว
เปียแล้ว
เฮ้ยโอโอพีอยู่หลังตึกกูเอาดิเอาดิเออโอพี
รวบเลย
เนี่ยยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่หลังตึก
สองสองพี่
ชั้นสองเหรอตรงไหน
เลขอะไรแจ็ค
น่าจะนะ
ไม่ใช่หลังหลังหลังตึกนี่อยู่อยู่ชั้นแรกนี่ไงนี่ไง
อันไหนอะ ไหนเสีย
อยู่ข้างล่างกูเนี่ยมึงหาดิ เอ้าเมื่อกี้ถือเอเอวิ่งลั่นพวกมึงมันไปไหนแล้ว
ไม่ไม่เข้าแล้วเข้าแล้วหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้กูเห็นมันถือปืนไม้ไปโล่เข้า
ตัวชื่ออะไรอ่ะ
ลืมแต่แต่แต่ไม่เล่นตัวละครสองแสนจีซีอ่ะ
ไม่ใช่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 ผิดตัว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  หาหา
ฉันรักเธอหรือเปล่า
พี่ก้าชั้นหนึ่งห้องนี้
ห้องนี้คือห้องไหนโอเคห้องเอ้ยกูกูกูจะแตกกูจะแตก แตกหนึ่ง
ด้านบนด้านบนมีเซฟโหล
โอ้
แตก
โอพีด้านบน
โอเคโอเครู้เรื่อง เฮ้ยกูกูโดนกูโดนลุมกูโดนลุมแตกหนึ่งแตกสอง
โอพีไป
ไอ้ยักษ์หลัง
โอพีอยู่ไหน
เอาพีดิโอพีโอพี
โอพีหลังแจ็ค
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
แจ็ควันเลยแจ็คมันมัน
โอพีแตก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 กูยิงแตก
ไกลไกลเต็มเลย
แตกแตกแตกหนึ่งตัวเก็บแตก ไอสัตว์อย่าห้าวเป็นเฮียอะไรอ่ะ ไหนไหนไอสัตว์ใครไหนตัวไหนมันมัน
ตึกแล้วอีกตึกแล้ว
ระวังชั้นสอง
ไอ้จ่อ
มึงจะจ่อไม้ดิเฮียไอตัน แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
มาดีสัตว์เว้ยเฟี้ยวเหรอ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เดี๋ยวบอกพ่อมึงอะ
เว้ยหรือเปล่า
เอ้าใครเก็บเอตรงนี้กูวะเออเก็บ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 เถอะ ใครอ่ะไอไอนี่ใครอ่ะ
โอ้
ผมผมผมกิดกิดกิด
ไอกิจเหรอเนี่ยดีอะไรเนี่ย
กิดพี่กิดกิด
อ๋อโอเค
แตกแตกพี่ก้ามันแตก
มึงอย่าเพิ่งไอ้นี่กันดิไอ้เหี้ยเขาไม่ให้ทำอะไรมึงก็ไม่ต้องไอ้นี่ดิ
แม่ไอ้เหี้ย
ไม่มันมันมันอมไม่อ่ะ
เออมึง
แจ็ค
จะดับไอ้ก้า
ฮะ
เต็มเลย
ตึกไหน
แจ็คแจ็คเอาของกูมาหน่อย
ตึกสองชั้นมาช่วยหน่อย
อันไหน
เอ้ยตึกเอ้ยตรงตรงกูตรงกูเยอะช่วยหน่อย
ไอ้ก้ามาไล่
แตกหนึ่ง เฮ้ยกูเฮ้ยกูจะแตกกูจะแตก
ตายตายตายแน่ตายแน่พี่เดียว
แตก ไอ้ไอ้พูดเหลือเหลือตัวเดียว
ตายแน่
เป็นเป็นเป็นคุยล่ะเป็นคุยล่ะกูซัดหมดอ่ะทำไมอ่ะ
ไอ้ไอ้อีกตัวอีกตัวอีกตัวพี่ก้า
รู้จักกูดีป่ะ
แตกอีกหนึ่งไม้ไปโลแตกไปอีกหนึ่งไอสัตว์ไปอีกหนึ่งเอาเป็นเฮียอะไรเอาเอาไปอีกวะล่ะไปอีกหนึ่งทำไมอ่ะ
ไอ้ก้าของไม้ไม่โลนะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย แตกหนึ่งทำไมอ่ะ
ผมเล่นเองผมเล่นเองผมเล่นเอง
โอเครู้เรื่อง ไม่ไม่ชื่อไม่คุ้นเคยอะ
จะเก็บจะเก็บจะเก็บกูยิงตายจะเก็บเฮ้ยคุมหน่อยกูตายนะ
เอาดิกู
ฉันรู้ว่าเธอยังรักเธอยังคิดถึงเขา
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
เก็บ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 ไปเก็บไป
ใครอ่ะ
เข้าเต็มก่อนได้ปะ
ก็เข้าไปเลยเข้าไปเลยใครอิ่ม
เออรู้
ไอ้แจ็คถอยมา
ขอขอขอไม้ขอลง ไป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  ไอ้ด้านล่างซองเขียวโหล
ใช่เหรอ
ตาย
เฮ้ยรวมรวมรวมเลยรวมรวมรวม
รวมชั้นห้ารวมชั้นห้า มาเมโลนี่ดีไหมอ่ะขายได้ปะ
ดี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 ค่ะ
อ๋อ
ดี
ดีเหรออ้าวกูยิงตั้งเยอะแล้วทำไมกูไม่เก็บวะ
อยู่กูห้าหกเซตอ่ะ
โอ้โหไอ้ห่า อ้าวเอ้ยแล้วแล้วแล้วกูได้พันสุ่มอะไรอ่ะเก้าหนึ่งอะไรเนี่ย
เฮ้ยดีดีก็อันเทนก็ดี
ก็ของไก่ไง
โอเคโอเค
ไก่เก็บไปแล้ว
อะไรครับเนี่ย
เป็นครัวอะเอ้ยกูเจอแล้วกูเจอกูเอ้ยกูกูเจอตัวแล้วกูเจอตัวแล้ว
เฉย
เจอใครอ่ะ
นี่ไงไอไอเอเอเนี่ย แตกเอแตกเอ้ยอีกตัวนึงเลยแตกแตกหมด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 
สวยก้าสวยก้าไอเวมาช่วยแล้ว
พี่ก้าตีผมหน่อยดี
แป๊บนึงอย่าเพิ่งขอเก็บของก่อนหิว
พี่
เรียกอะไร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 
ผมกำลังออกตีนึกแล้วใครว่ายิงผม
พันเอใคร
อ่ะ
ขอไอ้ก้าเก็บดิ
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลยไม่เอาเก็บไปเลย
โหลดด้านล่างช่วยทีช่วยที
มาแล้วมาแล้ว
ช่วยเราทีตายนั่นน่ะ
เฮ้ยโอ้พวกมึงอย่าหิวของดิเซ็ตอ่ะ
เป็นไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เขาถึง
ฉันรู้ว่าเธอยังรักเธอยังคิดถึงเขา
โอ้ยขาง
เก็บของก่อนละกันชิลบัส ชิลบัส
มีคน report กู